สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำฟักทองเชื่อมใส่น้ำแข็งใสกันนะคะ เริ่มที่ฟักทองเลยค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆค่ะ ฟักทองที่ใช้ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ เมื่อหั่นฟักทองเสร็จแล้ว เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำปูนใสค่ะ นี่นะคะ น้ำปูนใสที่ยายจะมีติดบ้านไว้ประจำอยู่แล้วค่ะ ใส่แบบนี้เลย ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ นะคะ แล้วก็คนแช่น้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าแช่เกิน จะทำให้ฟักทองของเราแข็งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายใส่กระทะเลย ที่เราจะใช้เชื่อมนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาด ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทรายก็ ห้าร้อย กรัมเท่ากันนะคะ วิธีทำน้ำเชื่อมค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมของเราเดือดแล้ว เราก็จะนำฟักทองที่เราแช่น้ำปูนใส นำไปล้างน้ำสักหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่จะเอามาเชื่อม แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝารอให้น้ำเชื่อมเดือด นะคะ ปิดฝาไว้เลย ไม่ต้องคนนะคะ เมื่อน้ำเชื่อมเดือดได้สักพักแล้ว เพื่อที่จะไม่ให้น้ำตาลตกผลึกนะคะ เราจะบีบน้ำมะนาวไปหนึ่งซีกเล็กๆค่ะ เพราะว่าเราทำน้อยนะคะ ใส่มากจะมีรสชาติเปรี้ยวของมะนาวนะคะ เพราะว่าเราทำน้อย เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ วิธีเช็คว่าฟักทองของเราได้หรือยัง เราก็ตักน้ำเชื่อมขึ้นมาค่ะ ถ้าน้ำเชื่อมหนืดๆแล้ว แสดงว่าฟักทองของเราใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะตักออกเลยนะคะ ชอบหวานมากให้แช่น้ำเชื่อมไว้ในฟักทองนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ตักน้ำเชื่อมออกมาด้วยแช่ไว้แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบหวานมาก ก็ตักเฉพาะฟักทองออกมานะคะ น้ำเชื่อมเราก็เก็บไว้เชื่อมครั้งต่อไปได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ฟักทองเชื่อมเอาไว้ใส่น้ำแข็งใสได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ